ถ้าคนเป็นหนังอะค่ะคุณแม่จะปวดตอนกลางคืนกับตอนเช้า ที่อากาศเย็น
เนี่ยมัน
หรือบางคนโดนน้ำก็ปวด
เนี่ยมันไม่เจ็บไม่อะไรแต่ว่ามันปวดในเนี้ย
จ้ะ
อืม ตึกตึกตึก บางทีโมโหตัวเองอ่ะเดี๋ยวก็ตัดนิ้วมาแล้ว
จะตัดเลยใช่ไหม
ค่ะพี่ป๊อก ค่ะค่ะพรุ่งนี้ดีกว่าตอนนี้เอ๋อยู่ปากเกร็ดไม่สะดวกเลย ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ป๊อก
อันนี้คุณแม่ตัดเองแล้วเหรอคะ
ก็ไปให้ร้านเขาแคะไง
แค่เมื่อไหร่คะ
เป็นเดือนแล้วเนาะ
อืม อืม
เป็นเดือนนะ
ไม่อม ไปบ่อยอ่ะไปทีก็
แล้วอันนี้คุณแม่เพิ่งหนีบเหรอ คุณแม่เพิ่งหนีบไปหรือปะ
ไม่
เหมือนมันมีรอยแง่งอยู่ตรงเนี้ยที่
อ๋อแม่แคะหยอดยา
คุณแม่หยอดยาอะไร
เออไอยาอะไรก็หมอให้
อ๋อคุณหมอให้ใช่ไหมไม่เป็นไร
ยา เออ เออ
แต่คุณ
แม่แค่ว่าเอาไอ้ที่แคะเล็บไอ้แหวก
ค่ะ ไม่เป็นไร
ไอ้ที่แหวกจะให้ยามันเข้าอ่ะ
อืมเป็นครีมหรือเป็นน้ำคะ
น้ำค่ะน้ำ
เป็นน้ำคุณแม่ไม่ต้องแหวกแค่คุณแม่
กลัวงานไม่เข้าแหวกมันเข้าไปไง จะได้หายปวดมันก็ปวดอยู่นั่นแหละ
เพราะว่ามันไม่ได้เอาออก
เออไม่รู้
โหคุณแม่
<laughs> กระโดดแม่
แม่ขา
ต้องทนต้องทน
แม่ขาลึก
หายทีเดียว
อ่ะ1 ถึง 10นะเนี่ย
อืม
แม่เก่งมากออกแล้ว แม่ดูดิ ดูหนังแม่
อื ม
เขาบอกแล้วว่าแม่เป็นหนังก้อนอ่ะ
นี่
อืม
ที่คุณแม่ปวดดูดิมันเป็นวุ้นเลยเห็นไหม นี่ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหก้อนเบลอเลยนะ
นี่
อืม
นี่นี่นี่ที่คุณแม่เป็นวุ้นตรงเนี้ยเนี่ย
อืม
มันเป็นเงาวุ้นอย่างเงี้ยที่คุณแม่ทำให้คุณแม่ปวดตุ๊บ
อืม
เหรอ
ๆอ่ะเราลองจับยังไม่เชื่อ
ไปที่ไหนที่ไหนไม่หาย
อืม
อ่ะแม่ลองกดดูเห็นไหม เห็นไหม
อืม
มันเป็นเหมือนหนังสติ๊กเลยอ่ะ นี่นะจ๊ะแม่จ๋า
อืม
ก้อนมันเริ่มเลยเห็นไหม
อ๋อ
อ่ะแม่ลองกดดู
ไม่มาแล้วจะจบไหมเนี่ย
กดอะไรอ่ะ
กดนิ้วดูกดดู
กดกดกดดูว่าเจ็บไหมเจ็บเหมือนเดิมไหมแต่เจ็บแผลใช่ป่ะ
อืม
อ่ะกดแล้วคุณแม่ยังตุ๊บตุ๊บไหม กดกดอย่างเงี้ย
ไม่ตุก ไม่ตุก
รู้สึกโล่งไหม
อืม
โล่งไหมคะ
ยังเจ็บแผลอยู่สิ
แต่ว่าไม่มีอาการเหมือนแบบเมื่อกี้ที่จี๊ดจี๊ดเนี่ยคุณแม่ดูก้อน
อ่า อืม
เนี่ย
อืม
โห
เนี่ยถ้ามันก้อนวาวเป็นเวลแววอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเงี้ยอันนี้คือปวดมาก โอ้แม่กดให้หนูหน่อยปุ่มแดง เก่งมาก